นี่ครับเรา เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ เราจะมาดู ลำน้ำพุงนะครับลำน้ำพุงที่ ไหลไปหา พญาเต่างอยนะครับที่อำเภอนะ นี่ครับ นี่นะ เป็นลำน้ำเลยนะครับ นี่นะมาทางนี้นะครับ ลำน้ำพุงนะครับ นี่เนาะ นะครับ จะพามาดูนะพญาเต่างอย ซึ่งพญาเต่างอยนี้ของจริงนะครับ อยู่ที่เต่างอยนั้นไม่ใช่นะนั้นจำลองนะ ที่ตรงนี้คือของจริงๆนะครับ นี่นะครับ ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะ สำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ ที่มาเที่ยวกันที่นี่นะครับ นี่นะ ก็จะมีศาลนะ ตั้งไว้เรียงรายเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ ถนนสายนี้ก็จะไป กาฬสินธุ์ได้นะครับไปทางเขาวงนะ ตัดนะครับ มาทาง มาทางเต่างอยนะครับแล้วก็เข้า วิ่งมาได้สัก สิบนาทีนะครับก็จะเลี้ยวขวามา ทางตัดไป นี่นะ นี่ดูนะครับ นี่เหมือนเต่าเลยนะครับที่ยื่นหัวออกมานะครับเป็นเป็นก้อนหินนะทรงคล้ายๆเต่าเนาะ ก็จะมีไอ้นี้ อ่าลอดไอ้ พวงมาลัยนะครับ นะ นี่นะ นะครับ นี่นะทางเข้าถ้ำนะ ทางขึ้นถ้ำนะครับผาพญาเต่างอยนะนี่
ทางมันแต่ทางมันแคบใช่ไหม ผมไม่แคบเหรอครับ เดี๋ยวผมดู
อ๋อลองเข้าไปดูนะครับโอ้โหให้
แต่ก็ดูเหมือนมีการเอาปูนมาทำให้เป็นทางขึ้นเลยนะ
เนาะ
อ๋อ โอ้โหขึ้นไปยากไหมนั่นน่ะ
ได้ครับได้
ได้ เอาได้ก็ต้องขึ้นสิครับ
แล้วขึ้นมาคนเดียวครับ
ฮะ อ๋อเขาไม่กล้าคนเดียวกลัว
เอาพี่แดง
มาคนเดียวผมก็ไม่กล้าครับ
ไปขึ้นไปต่อครับเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยมีนักเที่ยวมาเที่ยวเท่าไหร่นะครับ
ผมต้อง ต้องขึ้นนะครับเพราะมาแล้วนะ นี่
อ๋อเป็นทางขึ้นนะ
เราจะตามไปนะครับ
เขากำลังขึ้นกันอยู่นะครับ
เอ้าใครต้อง ฮัลโหลครับ
วันนี้แอดมานาเข้ามา กัปตัน
ฮัลโหลครับ
อ๋อนี่ครับเราจะมาเข้าถ้ำโอ้โหนี่ครับ นี่ฮะถ้ำนะครับ
ครับผม
น้องเด่นนะครับผม
ฮะ
โอ้เสียง เสียงน้ำไหลนะโอ้โหนี่
เอ่อครับผม
เจอแล้วนะครับน้ำไหลนะ
ครับ
น้ำมันหยดลงมานะ
ขอเดี๋ยวอีกสักครู่ก่อนได้ไหมครับพอดีผม ยังทำธุระอยู่ครับ
โอ้
ครับผม อยู่อยู่เตางอยครับ
นี่นะครับ
อีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอ้อันนี้มีเชือกดึงขึ้นไปเนาะสำหรับคนไม่ไหวนะ
เป็นถ้ำ นี่เลยครับสัญญาณมันไม่ค่อยดีครับผมผมอยู่บนเขาครับ
โอ้โหทางทางขึ้นมีทางด้วย
นี่ นี่ครับข้างบนนะ นี่คือถ้ำนะครับ แล้วนี่ก็คือจะเห็น นะครับ ลำน้ำนะฮะ นี่นะครับ นี่นะ พญาเต่างอยของจริงครับอยู่ที่นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ธรรมชาติมากเลยครับ นะครับ นี่
ปีนท่าปีนท่าปีนท่า
อันนี้มันเป็นทางลงหรือว่าทางขึ้นนะผมจำไม่ได้
โอ้สวยมากเลย พี่แดง พี่แดงอย่าไปไกลนะพี่แดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
เนี่ยครับ
สวยมากเลยครับทุกคนชมวิว
โอ้โห
สวยอยู่นะ
เป็นจุดชมวิว
ใครมาตัดหินตรงนี้มั้งเนี่ย
ส่วนที่เรา
มันต้องขึ้นอีกนะ
นี่ฮะ
มองมาจากด้านล่างเมื่อกี้นะครับที่ว่าเป็นหัวเต่าที่ลงไป
ผมว่าอันนี้ ความจริงน่าจะเป็นทางจุดลงนะ
ก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ
ขึ้นต้องอ้อมทางนู้น
เราก็มาอยู่บริเวณหน้าผา
อ้อมทางโน้นเหรอ
งั้นขาลงเราต้องลงขา
นะครับของ
โอ้
นี่นะครับ
พญาเต่างอยนะครับ
ยขึ้น อ๋อไม่สูงครับผม
ที่เป็นต้นตำรับเลยของที่นี่แล้ว
ไม่สูงครับแต่ว่าถ้าเกิดตกทางนู้นก็สูงอยู่นะ
พอไปดูก็เป็นท้องไร่ท้องนาแล้วก็เป็นคลองน้ำ
นี่ครับ
ที่ไหลออกไปสู่ลำน้ำโขง
เออมีวัดตรงนู้นด้วยนะครับ เป็นพระ
เป็นผานะครับด้านบนนี้เนาะ
นี่
นะฮะ
เป็นหน้าผาและหินย้อยออกมาครับ
ก็มีกิ่งไม้
อันนี้จะเป็นทรงเต่าเลยนะ
กิ่งไม้มาทำอะไรครับ
นี่ นี่ครับ จะเป็นรูปทรงเต่า
เหมือนใหญ่กิโลนะ
อืม <coughs> นี่นะ
ไม่รู้กลัวล้มหรือเปล่า
เนี่ยเป็นคล้ายๆเต่านะตัวเต่าเนาะแล้วก็เป็นหัวเต่านะที่เขาเอา อะไรอะเอาพวงมาลัยไปห้อยไว้อะตรงหัวเต่านะครับ
วางไว้
ถ้าจะขึ้นข้างบนขึ้นยังไง
นี่นะ
ก็น่าจะขึ้นไปอีก
เดินไปเดินไปเรื่อยใช่ไหม
นะครับ นี่เนาะ
โอ้โหนะครับ
สวยงามนะเป็นธรรมชาตินะครับตอนนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติ
โอ้โห
มากนะ
สูงมากเลยครับทุกคน นู่นนะฮะเสียงรถอยู่ข้างล่าง
นะ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ
เป็นคล้ายๆหัวเต่าเลยนะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ